ต้องรีบไปใช้เงินนะท่านผู้ชมทุกท่าน
เย็นนี้มีอะไรทุกคนพร้อมแล้ว
ฮะ อะไรกัปตัน ยังไม่มีใครพร้อมเลย
พร้อมอยู่คนเดียว
เอองงนะเนี่ย
เตรียมตัวรอร
ไปแล้ว
เอาก่อนเจ้าแล้ว
ำนางรำมาแล้ว
เจ้าพาแต่ว่าวอยู่นี่แล้ว
นี่นะคะ โอ้ภาษาก็แต่งตัวสวยนะคะ จะมารำวันนี้เนาะ
เขาบอกว่า
ขอบคุณเช่นกันนะเอาเจ้าไปทอดเด็ด
หน้าบ้านลุงพลน่ะเขาบอกเขา
โอ้
เขาเห็นหน้ากัปตันแล้วอุกอ่าง
นางรำนะคะ
ไม่รู้ เห็นหน้ากัปตันแล้วอุกอ่างขึ้นคลิปอะไรเขาดูหมด
ทำไมมาทิ้งไว้ตรงนี้อ่ะนะ
ป้าคำใสเอามาทิ้งไว้ตรงนั้น
เขาเริ่มจะเย่แล้วนะ
อะไรเนี่ย
ตอนนี้เขาเย่แล้วนะ
คิดอะไร
แย่แล้วเหรอ
ไม่รู้
ไปดู
เดี๋ยวจะไปกระซิบให้เขาเด้อ
ตอนนี้รออะไรเนาะ
รอพี่เฟื่องไปพ่อฟื้นยังไม่ได้แต่งตัว
อ๋อรอพี่เฟื่องกับพ่อฟื้นพ่อฟื้นยังไม่ทันได้แต่งตัวนะพ่อฟื้นขับรถ
เพราะว่าพ่อฟื้นรอเสือ
เสือน่ะมาแล้วน่ะเขาจะให้พาดบทสมอนมา
พี่เสือป่ะ
ไอ้นั่นคุณอนุวัฒน์เสือน่ะไม่มาแล้วบอกว่าไม่มาแล้ว
เสือดำด้วยเหรอครับ
เสือมีชื่อลำแต่เสือไม่มา ให้กัปตันลำแทน
รอบที่แล้วก็บอกไปธุระแบบนี้แหละ
ปอนตกใจนะครับมันมีผีเสื้อกับอะไรก็ไม่รู้
โดนอีกหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนลูกกบลูกเขียด
พร้อมค่ะ
อะไร
โอ้โหถ่ายตั้งแต่หัวจดเท้าโอ้โห นานๆลำทีเนาะ
อันนี้คือกองเชียร์ครับ
อันนี้ก็ เข้าทุกรอบเลยลองดูสิ
ดีนะช่วงที่รำ
แต่ตอนรำไม่ใช่กองเชียร์เป็นสายป่วน
ใช่ เข้าไปทุกรอบเลยตอนลำ
เขาจะป่วนบอก
เขาก็จะไปลำด้วย แต่เขาบอกว่าเขาไม่มี ผมไม่มีเสื้อใส่
จากยะลา
ผมก็อยากจะรำนะครับ แต่ผมไม่มีเสื้อใส่
ดูพี่นายไปแตะอวัยวะเพศมา
ขายเสื้อผ้านั่นแหละผ้า
ใครก็มาให้เสื้อผม ผมก็อยากจะร
นิกกี้อยากจะรำด้วย
โอ้ยไม่ได้ขายตอนนี้กำลังเตรียมรำลูก
ำโอ้คุณเหน่งมาแล้วนะคะ คุณเหน่งมาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วเจ้าของบ้านหลังสวยๆ
ไม่เอาไว้อยู่บ้านเลยไม่ในคลิปนี้
ฟังแล้ว
เตรียมตัวรำแล้วนะคะ
ไม่นะ
ของแม่น่ะมีผ้าสวยแบบทอ
อะไรดีมีสามช่องเลย
ผืนละ400ส่งแล้วก็ตัดแล้วก็
อ้าวนิกกี้ก็อยากจะรำ
สั้นเลยค่ะ
ไป ติงน้องติงน้องติงน้องน้องมะขามกวนบอกค่ะ
บิลลี่
ทั้งปี
ตกใจหมดครับมองไปเมื่อกี้ผมนึกว่าคนลอยได้ ผมนึกว่าคนลอยได้นะ แต่คน อันนี้ไม่มีล้อเดียว
ฮัลโหลค่ะ
ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ
ฮัลโหล จ้า จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
นางรำนางรำนางรำ มาถึงแล้วนะคะตอนนี้ มีแต่คนสวยๆป้าคำใสไม่มีบอกไอ้สีหัวสีแดงๆ
อะไรหัวสีแดง
ไอ้หัวจอกนี่แหละเขามีหัวจอกสีแดงๆหมดแล้ว
ค่อยไม่มีเพราะว่าค่อย ว่าจะขายเป็นแบบเชือกค่ะจะเอา แล้วค่อยไม่นำหรอกเพราะว่าเงินค่อยมันน้อย
ใส่แน่อันนั้นบ่แผ่นทองบ่
ไอเห็นเขาแซวไอจน
อ๋อ ก็แล้วแต่เจ้าก็เขียนแล้วเจ้าก็ส่งมา เดี๋ยวจะส่ง
จ้ารอพ่อฟื้นก่อน
เจ้าส่งมาแล้วบ่
พ่อฟื้นไป
เดี๋ยวเรามองเห็นหน่อนะผมหน่อ
เออเราก็สิหาเอามาให้ละมา
หน่อไม้มาจากไหนเนาะ มาวางไว้
อยู่นี่บ่นี่กำลังสิลำ
แต่งตัวมาก่อน
บ่มันเจ้าส่งมาแล้วก็เจ้าอันนั้นแล้วเราก็สิมาเอามาใส่นั่นร่วมกันนั่นล่ะ ย่ามันอันเออ โอ้ที่แรกมันก็อยู่ในท้องหั่นล่ะ ในท้ององค์ปู่หั่นล่ะอันนี้ก็คือกันน่ะอันนี้อยากใส่ใหม่ก็ใส่อีกก็ได้
หน่อไม้นี่บุญหินเด้อ
นางรำ
เดี๋ยว
นางรำนางรำจ้า คือว่าเอาไปถิ่มข่อยละว่าเฮ็ดหยังคือถิ่มจังซั่น
เขียนมาโลดเขาบ่ฮู้บ่ซื้อเราใช้อยู่หั่นอยู่นี่บ่
มันหนัก
อยู่ทุ่งนาได้อันนี้
นะคะ
ไปหาซื้อใส่
เวลาก็บอกว่ากระเพาะ
ไป
นางรำสวยๆนะคะ
มีรถไปเด้อมีมอเตอร์ไซค์นะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็รอนะคะรอพ่อฟื้นก่อนเนาะพ่อฟื้นไปแต่งตัว
เย็บให้อันนั้นเลยนะ เป็นตุงเลยเลย
แต่เสียดายมันคง
ยกมือขึ้นไหม
ผีเสื้อสมุทรกำลังหมุน
เสื้อสมุทรกำลังหมุนบอก
อ่ะสวยเด้
โดนพลังขึ้นเตา
ผีเสื้อสวย
ต้องให้พี่ออสท
นี่นะคะนางรำกำลังแต่งตัวป้ายไปไปขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
ไม่ซ้อมแล้วใช่ไหม
ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ซ้อมก่อนแต่ยังไม่ต้องถ่ายเด้อ
ในรถพ่อฟื้น
มาถินตั้งกล้องให้เรียบร้อยก่อน
ตั้งแล้ว
นี้ซ้อมเหรอ
ป้าลุงสงสารพวกหนูแน่เด้อ
ลำสวยสวยยังซ้อม
อ้าวไป
ไม่ได้รำเป็นเดือน
ถ้าซ้อมเนี่ยถือว่าไม่ธรรมชาติ
เป็นเดือนกับบ่ลืม
มันไม่ใช่อาชีพไหนลุงเนาะ มันไม่ใช่
ตั้งกล้องแล้วนะคะ
นั้นก็เอา
พร้อมพร้อมนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะภาษาใครตัวเล็กขึ้นหน้า ใครตัวใหญ่
โอ้สบายใจเลยอยู่หลัง
เลย
เราตัวใหญ่
ไม่สนใจเลยนะ
นิกกี้จะเข้าเฟรมแล้ว
นิกมานอนรอแล้วครับ
นอนรอแล้วนะ
มารอ
เธออย่าชนนะของฉันออกใหม่นะนิกกี้
นางร
นางรำกำลังนะคะ ตอนนี้สวยสวยนะคะ สวยทุกคนเลยนะคะ นางรำเนาะ
ำตื่นเต้นก็เลย
สวยมากสวยมาก
จะอยู่ในเฟรมหมด
เข้ามาเลย
กลัวจะไม่ได้เข้าเฟรม
เอาใส่เลย
เดี๋ยวโหลดอยู่
โหลดอยู่เนาะเดี๋ยวหมุนเอาเลย
คลิปนี้จะเอาไปให้
แล้วถ้าไม่สวยตรงไหนก็ไป
เขาตอนที่ผมไม่อยู่ให้เขาลงคลิปคนเดียวเลยอ่ะมา
เอามามามาโอ้ย
หาเมฆหน่อยลูก
น่ารักแท้เด้อเจ้าโบยูนั่น
ถามหาเมฆหน่อยเร็ว
ทำไมลุงจิมมี่มาคืนแรกมันนอนกับหนู มันไม่ยอมหนีจากมุ้งหนูเลยอ่ะ
นอนคู่กับเจ้าเลยบ่
เออ
ถามแม่มทีนเป็นพยาน
แต่ค่อยไม่ให้เข้านอนมุ้งด้วยเด้ให้นอนนอกมุ้ง
รับติปรับติปเอาเลย